โอเคมายาย่ามานี่ค่ะ เอาให้เพิ่มแล้วนะคะ มากินเร็ว มามา นี่นะคะ อาหารแมวมีโอนะคะ ใครมีน้องแมวที่บ้านก็ไปให้ลูกแมวได้นะคะ โอนะคะ ใครมีลูกแมวก็นี่แหละค่ะ ซื้อมาให้ลูกแมวได้เลยนะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ แบตตะกร้าเอาไว้ข้างล่างนะคะ กดคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ Good morning Papa. Are you hearing? Why yeah yeah. Sound good. Good boy.